สำหรับใครที่ซื้อเครื่อง MIG 270 LED รุ่นนี้นะครับ
เนียนกริบ
ข้อดีก็มีเยอะนะครับ แต่ข้อเสียก็มีเยอะเหมือนกัน อย่างเช่น ตัวนี้ครับ ตัวมอเตอร์การดึงลวด ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับลวดเชื่อมจะไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับ เพราะว่าโครงสร้างเป็นพลาสติกนะครับ จึงทำให้2วงแหวนที่ประกบกันแล้วก็ดึงลวดออกมาเนี่ย มันไม่สามารถที่ดึงลวดออกมาได้นะครับ
ที่จะ
ผมจึงได้ทำการอัปเกรดใหม่ โดยการเบิกชุดดึงลวดนะครับ จากพี่จีนของเรานี่แหละ ดูจากมอเตอร์นะครับ ของใหม่กับของเก่าเนี่ยโอ้เทียบกันคนละรุ่นเลยครับ ตัวสั่งมาใหม่เนี่ยมอเตอร์โคตรใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะมีเฟืองสำหรับดึงขดลวดนะครับ นี่ตรงนี้ดีแน่นอนครับ
ใครที่มีเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวจะไปลองใช้งานจริงให้ดูครับ เดี๋ยวรอประกอบเสร็จ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับ ก็เป็นการอัปเดต เครื่องรุ่นนี้นะครับนี่ เป็น มอเตอร์แบบใหม่นะครับ ที่มีเฟืองแล้วก็ จะช่วยให้การดึง feed ลวดหรือการดึงลวดได้ดีขึ้นนะครับ จากตัวเดิมเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็มาเป็นตัวใหม่ครับ สีของมอเตอร์นะครับนี่มันจะมีขั้วแดงก็ใส่ตามขั้วแดง นี้เราก็มาลองครับ ก่อนลองก็อย่าลืมปรับให้มาเป็นตัวฟักคอนะครับ นี่ก็คือตรงนี้เมื่อกี้ผมปรับไปเป็น ไอตัว ที่เป็นสัญลักษณ์แบบทุบเชื่อมนะครับ มันก็เลย <laughs> ไม่หมุน เดี๋ยวมาลองครับ นี่ครับกด นี่มอเตอร์ครับโอ้โห นี่แหละครับที่ต้องการ โอเคครับจบครับนี่แสดงว่าการอัปเกรดครั้งนี้สมบูรณ์แบบครับ เดี๋ยวประกอบเข้าเหมือนเดิมแล้วก็ใช้งานตามปกติ ครับพอประกอบเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวมา test ระบบกันอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ เปิดขึ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปรับมาที่ โปรแกรม MIG นะครับ ดูครับกดปืนไปปืน นี่ มอเตอร์ไหลปกติครับสมบูรณ์แบบครับ
สำหรับใครที่ต้องการอัปเกรดหรือเปลี่ยนมอเตอร์การดึงลวดเครื่องเชื่อม MIG รุ่นนี้นะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับเปลี่ยนเป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ที่มีความแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีเฟืองสำหรับการ feed ลวดทำให้ลวดออกมาได้สม่ำเสมอนะครับก็สอบถามมาได้ครับสำหรับเครื่องเชื่อม MIG รุ่นนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆครับแค่เลือกซื้ออุปกรณ์ที่ตรงรุ่นนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เลย
อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ปัญหา สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับนี่น็อตชอบหลุดเข้าไปข้างในนะครับ
วิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือถอดออกมาครับแล้วก็ยิงกาวแท่งหรือกาวร้อนนะครับเข้าไปหรือใครมีซิลิโคนก็อัดเข้าไปเลยนะครับให้มันแน่นๆนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ขดลวดแล้วมันจะได้ไม่ยุบเข้านะครับตัวน็อตทีนี้เราก็แก้ปัญหาได้เรียบร้อยนะครับมาดูการใช้งานจริงนะครับของ การอัปเกรดในครั้งนี้
Low feed ที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับนี่เนียนมาก5 กิโลครับสบายสบาย มาลองนะครับนี่ โอ้โห เนียนกริบ เชื่อมดีมากเลยครับน้องไม่เคยเชื่อมก็จับครั้งแรกก็เข้ามือเลย
สำหรับใครที่มีปัญหาอย่างที่บอกนะครับสามารถปรึกษาผมได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ